เจริญธรรม สำนึกดีพี่น้อง ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน สู่สภาประชาชนชมัยมรุเชษฐ์ นะเรามาทบทวนเติมเต็ม นะติดอาวุธทางปัญญา เพื่อ ปราบพลังชั่วร้าย สร้างพลังดีงาม เพื่อประโยชน์สุขของ มนุษยชาตินะ อ๋อเขามีคำถามเนาะว่าไม่กลัวเรตติ้งตกเลย <laughs> มาบรรยาย เออ เออก็มันจนแล้วเนาะกล้าจนเลยไปกลัวอะไรอีกล่ะ <laughs> เออ เออ คือเรตติ้งมันจะตกไม่ตกมันไม่ได้สำคัญหรอกมันสำคัญที่ ชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนไทยเราอยู่เย็นเป็นสุขใช่ไหม เออเราเอาประโยชน์ ของ ชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนไทยพอแล้ว มันจะตกไม่ตกช่างว่ามันเถอะเรตติ้ง มันไม่ได้สำคัญสำหรับชีวิตเราใช่ไหม เออสำคัญสำหรับชีวิตเราคือประโยชน์ของส่วนรวมนะ ประโยชน์ของชาติประชาชนไทยนี่แหละ นะเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเรา แล้วก็ได้เกื้อกูลต่างชาติเขาเท่าที่จะเป็นไปได้นะ เท่านี้เราก็พอใจแล้วนะ <laughs> นี่คือความสุขของเรา นะไม่เกี่ยวกับเรตติ้งนะ อ้าววันนี้นะเรามาทบทวนเติมเต็ม นะ พลัง ที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม ตีไม่แตกนะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าอปาริหานิยธรรม นะเป็นพลังที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม นะ ไม่ว่าเราจะทำด้านการปราบ สิ่งเลวร้าย หรือการสร้างสิ่งดีงามใดๆนะถ้าเราสามารถที่จะปฏิบัติอปาริหานิยธรรมได้ก็จะเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมนะตีไม่แตก นะเรามา เรียนรู้กันในพระไตรปิฎกนะเล่มที่สิบ มหาปรินิพพานสูตรข้อที่หกสิบเจ็ด นะ พระพุทธเจ้าก็เป็นเรื่องราวที่เอาโดยย่อในข้อที่หกสิบเจ็ดนี้เอาเรื่องราวโดยย่อ เอาเอาอ่านให้ฟังสักนิดนึงนะก่อน นะแล้วก็จะสรุปโดยย่อ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับบนภูเขาคิชกูฏ เขตพระนครราชคฤห์ ก็สมัยนั้นพระเจ้าแผ่นดินมคธพระนามว่า อาชาติศัตรูเวเทหิบุตร ทรงปรารถนาจะเสด็จไปปราบแคว้นวัชชี นะ คือแคว้นวัชชีนี่เป็นแคว้นเล็กๆนะแต่ นะแคว้นมคธนี่เป็นเมืองใหญ่เลยเมืองมคธนี่เมืองใหญ่สุดในยุคนั้นนะในชมพูทวีปในยุคนั้น ส่วนเมืองวัชชีเป็นเมืองเล็กๆเอาเจาะนะเป็นเมืองเล็ก อ้าวเมืองใหญ่จะไปตีเมืองเล็ก <laughs> พระเจ้าอาชาติศัตรูนี่ น่าจะไปตีเมืองเล็ก ท้าวเธอรับสั่งอย่างนี้ว่า ก็เราจะตัดพวกเจ้าวัชชีผู้มีฤทธิ์มากโอ้ มีอานุภาพมาก อย่างนี้ โอ้ได้ข่าวมาเหมือนกันนะ พระเจ้าอชาตศัตรูที่เป็นเมืองใหญ่เนี่ยได้ข่าวว่าเมืองวัชชีเมืองเล็กๆเนี่ย นะมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก เออไม่น่าเชื่อเนาะเออเมืองเล็กๆแต่ทำไมมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากได้ นะ อ้าวมาฟังต่อทีนี้นี่ก็บอกเนี่ยโอ้พระเจ้าอาชาติศัตรู นะ พระเจ้าแผ่นดินมคธซึ่งเป็นเมืองใหญ่เลยจะไปปราบเมืองวัชชี ที่ เป็นเมืองเล็กๆแต่มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก เพราะว่ามีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากนี่แหละจึงต้องคิดมากเฮ้ย เล็กก็จริงนะเว้ย <laughs> จิ๋วแต่แจ๋วนะ เล็กก็จริงนะมีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากนี่แล้วมันจะ เป็นยังไงจะไปตีไหวไหมล่ะอย่างนี้เป็นต้นนะไปตีแล้วมันจะผลมันจะเป็นยังไง นะมันจะ แม่ สำเร็จไม่สำเร็จมันจะเกิดผลดีไม่ดีอย่างไร มันไปเจอฤทธิ์มากอานุภาพมากเล่นเอาเมืองใหญ่แพ้เนี่ยมัน <laughs> เนาะเมืองใหญ่แพ้เนี่ยมันโอ้โห มันเรียกว่าไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนนะยังไม่รู้จะเอาชีวิตไปไว้ไหนด้วยนะจะเอาชีวิตไปไว้ไหนจะเอาหน้าไปไว้ไหนแพ้มันนี่มันย่อยยับเลยนะอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะ มันจะแย่เอานะ ก็ยังเกิดความกังวลสิทีนี้ เนี่ย ก็พวกเราจะตัดเนี่ยพวกมาพระเจ้าแผ่นดินมคธเนี่ยพระเจ้าอชาตศัตรู ก็เราจะตัดพวกเจ้าวัชชีผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากอย่างนี้ จะให้แคว้นวัชชีพินาศถึงความวอดวายโอ้เอาอย่างนี้เลยนะ ลำดับนั้นท้าวเธอตรัสเรียกวัสกาลพราหมณ์อมาตย์ นะผู้ใหญ่ในมคธรัฐมาตรัสสั่งว่า นะดูกระพราหมณ์ นะท่านจงไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับครั้นแล้วจงถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงกล่าวตามคำทูล ของเรานะทูลถามถึงอาพาธน้อยพระโรคเบาบางความกระปรี้กระเปร่าพระกำลังการประทับอยู่สำราญว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระเจ้าแผ่นดิน มคธพระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรขอถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระผู้มีพระภาคด้วยเสียงกล่าวทูลถามถึงอาพาธน้อยพระโรคเบาบาง ความกระปรี้กระเปร่าพระกำลังการประทับอยู่สำราญ จงทูลอย่างนี้ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าแผ่นดินมคธพระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตร ปรารถนาจะเสด็จไปปราบแคว้นวัชชีท้าวเธอจึงรับสั่งอย่างนี้ว่า ก็เราจะตัดพวกเจ้าวัชชีผู้มีฤทธิ์มากมีอานุภาพมากอย่างนี้ จะให้แคว้นวัชชีพินาศถึงความวอดวายดังนี้ และ พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์แปลว่าอธิบาย จะไปถามพระพุทธเจ้านะและพระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์อธิบายแก่ท่านอย่างไร ท่านพึงจำข้อนั้นมาบอกเรา พระตถาคตทั้งหลายย่อมไม่ตรัสคำที่ไม่จริงเลยเนี่ย ก็นี่แหละเรื่องราวก็ นะพระเจ้าพระชาติศัตรูเจ้าเมืองมคธ จะไปตีเมืองวัชชี ก็ไม่มั่นใจว่าจะตีได้ไม่ได้เพราะว่าได้ข่าวว่ามีฤทธิ์มากมีอานุภาพมาก ก็เลย มอบหมายให้วัสกาลพราหมณ์เนี่ยไปถามพระพุทธเจ้าทูลถามหน่อยพระพุทธเจ้ามีความเห็นอย่างไรไปตีดีหรือไม่ดี เนี่ยอย่างเงี้ยพูดภาษาบ้านๆนะพระพุทธเจ้าตรัสยังไงให้มาบอกเราด้วยนะ พระพุทธเจ้าอชาตศัตรูนี่รู้ว่าพระพุทธเจ้านี่เก่งที่สุดเป็นผู้ตรัสรู้เป็นผู้ที่เก่งที่สุดเลยนะในการปกครองบ้านเมืองในการ รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ นะพระพุทธเจ้านี่เก่งที่สุดไม่มีใครเทียมเท่าแล้ว โลกวิทูผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรนุตตระไม่มีผู้ใดเทียมเท่า และคำใดที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้จะไม่มีผู้ใดลบล้างได้ เอหิปัสสิโกเชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้อากาลิโกเป็นจริงตลอดกาล นะว่าแล้วก็อ้าวทีนี้ ก็ให้วัสกลพราหมณ์เดินทางไป พอไปถึงทีนี้นะพอไปถึง นะ พอไปถึงแล้วเป็นไงนะข้อที่หกสิบแปดก็สมัยนั้นท่านพระอานนท์ นะยืน ถวายอยู่งานพัดพระผู้มีพระภาคอยู่ณเบื้องพระปฤษฎางค์เบื้องหลัง นะพระอานนท์นะพัดถวายงานพัดอยู่เบื้องหลังลำดับนั้น พระผู้มีพระภาครับสั่งกับท่านพระอานนท์ว่านะท่านจะถามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเธอได้ยินมาอย่างไรนะท่านก็จะถามว่าได้ยินมาอย่างไรบ้างตอนนี้ยังไม่ยังไม่บอกนะลัดไปก่อนว่าพระพุทธเจ้าถามอะไรนะจะลัดไปตอนท้ายก่อนนะแล้วค่อยกลับมาอธิบายรายละเอียด ว่าสิ่งที่พระพุทธเจ้าถามพระอานนท์นั้นเป็นอย่างไรนะจริงๆก็คือ การปฏิบัติเจ็ดข้อนั่นแหละ การปฏิบัติข้อใดข้อหนึ่งในเจ็ดข้อที่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม นะพอตรัสถามถึงเจ็ดข้อแล้วข้อที่หกสิบเก้านะเจ็ดข้อนี้อุบไว้ก่อนนะอุบไว้ก่อน <laughs> อุบไว้ก่อน อ้าวมาดูข้อที่หกสิบเก้า ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งกับวัสกาลพราหมณ์อมาตย์ ผู้ใหญ่ในมคธรัฐว่า ดูกระพราหมณ์สมัยหนึ่ง เราอยู่ที่สารันททะเจดีเขตเมืองเวสาลีนี้ณที่นั้นเราได้แสดงอปาริหานิยธรรมทั้งเจ็ดนี้แก่พวกเจ้าวัชชี ก็อปาริหานิยธรรมทั้งเจ็ดนี้จะตั้งอยู่ในพวกเจ้าวัชชีและ พวกเจ้าวัชชีจักสนใจในอปาริหานิยธรรมทั้งเจ็ดนี้อยู่เพียงใด พราหมณ์พึงหวังได้ ถึงความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้นว่างั้นนะนี่ถ้าพวกเจ้าวัชชีนะยังเอาใจใส่ ในอปาริหานิยธรรมยังตั้งใจปฏิบัติภาคเพียรปฏิบัติอยู่เพียงใดพึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้น นี่พระเจ้าถามไปทีละข้อทีละข้อนะต่อไปหนึ่งข้อก็บอกเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมข้อที่สองถ้าทำอยู่ก็เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมทำแม้ข้อเดียวนะก็เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม นี่พระเจ้าตรัสอย่างนี้ ทีนี้ ก็ไล่ไปทั้งเจ็ดข้อเลยพระอานนท์ก็บอกทำถามแต่ละข้อทำไหมข้อที่หนึ่งทำพยาค่าข้อที่สองทำไหมทำพยาค่าไล่ไปจนเจ็ดข้อก็บอกทำพยาค่า พระพุทธเจ้าก็ ตอนถามแต่ละข้อก็บอกแต่ละข้อเนี่ยถ้าทำได้เพียงข้อเดียวเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม นะ เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว วัสกลพราหมณ์อมาตย์นะอมาตย์ผู้ใหญ่ในมคธรัฐได้ทูลว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ พวกเจ้าวัชชีมาประกอบด้วย นาอปาริหานิยธรรมแม้ข้อหนึ่งหนึ่งก็ยังหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมไปโอ้โหเข้มแข็งอย่างเดียวเจริญรุ่งเรืองอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเลยตีไม่แตกเลย ยังไงก็ตีไม่แตกมีแต่เจริญรุ่งเรืองอย่างเดียวเท่านั้น มีแต่ชนะ มีแต่เจริญมีแต่อยู่เย็นเป็นสุขเท่านั้น ไม่มีเสื่อมเลย จะป่วย การกล่าวไปใหญ่ถึงอปาริหานิยธรรมทั้งเจ็ดเล่าว่างั้นนะทำแค่ข้อเดียวยังเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเลยจะกล่าวไปใหญ่ทำทั้งเจ็ดข้อว่างั้นเจ็ดข้อนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะไม่มีทางเลยที่จะไปตีให้แตกได้เพราะเมืองนั้นจะเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม เมืองที่ทำอปาริหานิยธรรมนั้นเมืองนั้นหรือกลุ่มนั้นกลุ่มใดก็ตามเมืองใดก็ตาม ทำอปาริหานิยธรรมเนี่ยเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อม นะไม่มีทางตีแตกได้ นะ จะกล่าวไปย้ายถึงอปาริหานิยธรรมทั้งเจ็ดข้อเล่า นะ พระเจ้าแผ่นดินมคธพระนามว่าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตร ไม่ควร นะไม่ควรกระทำการรบกับเจ้าวัชชี นะนอกจากจะปลองดองนอกจากจะยุให้แตกเป็นพวกนะก็เรียกว่า รบนี่ไม่ควรรบเลยตอนนี้ถ้ารบแล้วก็พินาศแน่ รบในพินาศแน่ เหมือนตอนนี้มีคนชั่วกำลังรบในประเทศไทยเนี่ยนะที่ก็มีการทำอปริหานิยธรรมกันในกลุ่มคนดีเอาทางพี่น้องคปทสปปสกองทัพธรรมทางคณะรวมพลังแผ่นดินหรือกลุ่มอื่นๆที่ท่านทำงานอยู่ในประเทศไทยนี่ท่านก็ประชุมกันท่านเป็นคนดีท่านก็ทำประชุมกันเพื่อที่จะปกป้องบ้านเมืองนะเพื่อที่จะปราบความชั่วร้ายสร้าง ความดีงามให้กับบ้านกับเมืองก็ทำกันอยู่เสร็จแล้วก็มีคนชั่วมารบคนชั่วทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ คนชั่วในประเทศก็มีระบอบทักษิณก็พยายามมารบเพื่อที่จะ ยึดครองอำนาจเพื่อที่จะได้กอบโกยผลประโยชน์เข้าส่วนตัวนะ ก็ข่มเหงคนอื่นเอารัดเอาเปรียบคนอื่น พวกฮุนเซนก็พยายามมารบอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่าพวกไหนก็ไม่รู้แหละนะพยายามที่จะมารบอยู่นี่นะพยายามที่จะมาเอาประโยชน์อยู่นี่นะ แต่ประเทศไทยตอนนี้นี่ นะผู้ที่มีความรู้เรื่องอปริหานิยธรรมนี่กำลังทำกันอย่างเข้มข้นเลยนะทำกันอย่างเข้มข้นเลยพวก ชั่วๆนั่นนะนะแพ้ไปหมดนะตอนนี้ทยอยแพ้ทยอยแพ้ทยอยแพ้ไป นะ คนฉลาดเขาก็ไม่รบสิใครเขาจะมาลบให้โง่อย่างจีนเขาก็ไม่รบเขาจะไม่รบกับไทย จีนก็จะไม่รบกับไทยเพราะว่าจีนฉลาดจีนจะไม่รบกับไทย นะก็ไม่เป็นปัญหาอะไรมีแต่เจริญมีแต่ร่วมไม้ร่วมมือกันอีกยกตัวอย่างนะหรือประเทศนั้นประเทศนี้ หลายประเทศที่เขาไม่รบ ไม่รบกับประเทศไทยไม่มาทำสิ่งที่เลวร้ายเขาก็เขาก็เจริญประเทศไหนๆก็แล้วแต่ นะอย่างนี้เป็นต้น อ้าวมาดูต่อ นะ ทีนี้ เนี่ย พระเจ้าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรไม่ควรกระทำการรบกับเจ้าวัชชีนอกจากจะปลองดองนะ นะนอกจากจะยุให้แตกกันเป็นพวกก็ทำได้สองอย่างอ่ะหนึ่งปลองดอง ร่วมไม้ร่วมมือกันนะมันดีที่สุด นะ หรือไม่ก็ยุให้แตกเป็นพวกก่อนเพราะว่าเขาจะสามัคคีกันมากถ้าเขาไม่แตกกันนี่นะ ถ้าเขาไม่แตกกันเนี่ยไม่มีทางตีเขาได้เลย นะอย่างนี้เป็นต้น ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้ามีกิจมาก มีกรณียะมากคือจริงๆอันนี้ก่อนนะคือพระพุทธเจ้าสอนให้คนดีนี่สามัคคีกันโดยย่อนะ เพราะถ้าคนดีเนี่ยโดยเฉพาะคนดีมีอริยธรรมนะสามัคคีกันอยู่นี่ไม่มีทางอะตีไงก็ไม่แตกอะนะถ้าเขาไม่เลิกทำอปริหานิยธรรมถ้าอยากตีถ้าอยากตีให้แตกทำไงก็ไปยุให้เขาให้เลิกทำอปริหานิยธรรมให้ได้ <laughs> ถ้าไปยุให้เขาเลิกทำอปริหานิยธรรมได้เมื่อไหร่นะตีแตกเมื่อนั้นนะแต่ถ้าเขาไม่เลิกทำนะให้ตายยังไงคุณก็ตีไม่แตก นะคุณทำได้แต่ปลองดองเท่านั้นนะถ้าคุณไปตีนะคุณนะจะแตก ถ้าคุณไปตีนะคุณจะแตกคุณจะตุยคุณจะแตกคุณจะตุยคุณจะแย่เอานะอย่างนี้เป็นต้น นี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้นะยิ่งใหญ่มากนะ ยิ่งใหญ่มาก อ่า อาจารย์ได้ทดลองอปริหานิยธรรมนี่แหละโอ้โหแต่ละสถานการณ์แต่ละสถานการณ์ที่อาจารย์ก็พาทัพหน้ากองทัพธรรมเนี่ยทำอปริหานิยธรรม พาทำตามที่พระพุทธเจ้าพ่อครู นะพระโพธิสัตว์สอนเรา ก็ทำไปโอ้โหเจอวิกฤตต่างๆต่างๆต่างๆเนี่ย นะวิกฤตร้ายๆเนี่ยทำ ทำให้เราแตกไม่ได้เรามีแต่เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมจริงๆนะแล้วก็เห็นนะ เห็นว่าเออมหัศจรรย์อปริหานิยธรรมเนี่ยมหัศจรรย์มากไม่มีเสื่อมหรอกมีแต่เจริญ นะ อย่างพ่อครูสมณโพธิรักษ์พากองทัพธรรมเราทำเนี่ยก็เหมือนกัน นะตราบใดที่แต่คนยังเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์ชาวกองทัพธรรมยังเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์ของอปริหานิยธรรมเนี่ยอาจารย์ก็ยังเห็นความเจริญอยู่นะ เจริญยกเว้นใครไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นประโยชน์ก็จะเสื่อม ใครไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นประโยชน์ก็เสื่อมอย่างเดียวไม่มีเจริญใครเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์แล้วภาคเพียรปฏิบัติก็เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเป็นอย่างนั้น นะ อ้าวทีนี้มาปิดท้ายของวัสกลพราหมณ์ก็เลยกล่าวว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ข้าพเจ้ามีกิจมากมีกรณียะมาก จะขอลาไปในบัดนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระพราหมณ์ ท่านย่อมท่านย่อมทราบการอันควร ในบัดนี้เถิดว่างั้นนะทราบการอันควรก็คืออ้าวควรทำอะไรก็ทำอันนั้นแหละ นะทำในสิ่งที่เหมาะที่ควรนั่นแหละ นะมีกรณียกิจมากก็ไปทำเถอะ <laughs> พูดภาษาบ้านๆนะเออมีกรณียกิจมากก็ไปทำเถอะนะ อ้าว จะขอลาไปในบัดนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูกระพราหมณ์ ท่านย่อมทราบการอันควรในบัดนี้เถิด ลำดับนั้นวัสกาลพราหมณ์อมาตย์ผู้ใหญ่ในมคธรัฐชื่นชมยินดีพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาคลุกจากอาสนะหลีกไปนะ อ้าวหลีกไปแล้วทีนี้มาดูสิที่พระเจ้าตรัสไว้เจ็ดข้อมีอะไรบ้างอะนะพระพุทธเจ้าก็ถามไปเรื่อยอาจารย์ไล่ข้อที่เจ็ดก่อนนะเอาเอาข้อสุดท้าย ไล่จากข้อสุดท้ายคืนไปก็พระพุทธเจ้าตรัสว่าเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมนะนะทำข้อใดข้อหนึ่งก็สุดยอดเลยโอ้ยิ่งข้อสุดท้ายถ้าใครทำได้สมบูรณ์นี่นะ โอ้โห เจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเลยนะ เอาเอาข้อสุดท้ายนี่ก่อน ดูกระอานนท์เธอได้ยินมาอย่างไร พวกเจ้าวัชชี จัดแจงไว้ดีแล้วซึ่งความอารักขาป้องกันคุ้มครองอันเป็นธรรมในพระอรหันต์ทั้งหลายด้วยตั้งใจว่าไฉนหนอพระอรหันต์ที่ยังมิได้มา พึงมาสู่แว่นแคว้นและที่มาแล้วพึงอยู่เป็นผาสุกในแว่นแคว้นดังนี้หรือ ข้าพระองค์ได้ยินมาอย่างนั้นพระเจ้าข้า ดูกระอานนท์พวกเจ้าวัชชีจักจัดแจงไว้ดีแล้วซึ่งความอารักขาป้องกันคุ้มครองอันเป็นธรรม ในพระอรหันต์ทั้งหลายด้วยตั้งใจว่าไฉนหนอพระอรหันต์ที่ยังมิได้มาพึงมาสู่แว่นแคว้นและที่มาแล้วพึงอยู่เป็นผาสุกในแว่นแคว้นดังนี้อยู่เพียงใดพึงหวังได้ซึ่งความเจริญอย่างเดียวไม่มีเสื่อมเพียงนั้นเนี่ยข้อสุดท้ายเป็นอย่างนี้อ้าวจะแปลไทยให้เป็นไทยให้ฟังนะจะได้เข้าใจว่าหมายถึงอะไรยังไงนะ อ้าวพวกเจ้าวัชชีจักจัดแจงไว้ดีแล้ว ซึ่งความอารักขาป้องกันคุ้มครองอันเป็นธรรมในพระอรหันต์ทั้งหลาย นะมาทำความเข้าใจ คำว่าพระอรหันต์ทั้งหลายนี่แปลว่าอะไร ในกิมัตถิยสูตรพระไตรปิฎกเล่มที่สี่ข้อที่หนึ่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่าศีลอันเป็นกุศลยังความเป็นอรหัตผลโดยลำดับ นะความเป็นอรหันต์เนี่ยเกิดจากการปฏิบัติศีลอันเป็นกุศล ศีลอันเป็นกุศลเป็นอย่างไรพระพุทธเจ้าตรัสว่าศีลและปัญญานั้นอยู่คู่กันเหมือนล้างมือด้วยมือล้างเท้าด้วยเท้าฉะนั้น คือการปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่น นะตั้งมั่นคือสมาธิ นะยังถูกตรงจนกำจัดกิเลสโลภโกรธหลงในสุขเลวทุกเลวเข้าสู่สุขแท้ดีแท้ไปเป็นลำดับลำดับได้นั่นแหละเรียกว่า พระอรหันต์ พระอรหันต์จะเป็นนักบวชหรือฆราวาสก็ได้ เป็นนักบวชหรือฆราวาสก็ได้ที่สามารถกำจัดกิเลสโลภโกรธหลง ในสุขเลวทุกเลว เข้าสู่สุขแท้ดีแท้ไปเป็นลำดับได้ไปทีละเรื่องทีละเรื่องทีละเรื่องทำได้หนึ่งเรื่องก็เป็นอรหันต์หนึ่งเรื่อง ทำได้สองเรื่องก็เป็นอรหันต์สองเรื่องทำได้สามเรื่องก็เป็นอรหันต์สามเรื่องก็ทำไปแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องก็ทำไป กำจัดสุขทุกข์เลว ไปทีละเรื่องทีละเรื่องสุขทุกข์เลวมันเป็นยังไงกำจัดสุขทุกข์เลวเข้าสู่สุขแท้ดีแท้กำจัดสุขทุกข์เลวก็คือนะสุขเลวคือสุขสมใจอยาก ทุกข์เลวคือทุกข์ไม่ได้สมใจอยากและทุกข์สืบเนื่อง สุขเลวสุขสมใจอยากนี่พระพุทธเจ้าตรัสในธรรมจักกัปปวัตตนสูตรว่ามันเป็นสุข คลิกะ สุขคลิกะแปลว่าสุขเลวสุขลวงสุขหลอก นะสุขคลิกะสุขก็คือสุขนี่แหละอลิกะแปลว่าเลวลวงหลอก นะสุขเลวสุขลวงสุขหลอก มันจะสุขแป๊บเดียวหมดไปไม่มีจริง มันอนิจจังอนัตตาแล้วมันก็เป็นทุกข์ท่านตรัสไว้มันเป็นทุกข์อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละมันอนิจจังมันไม่เที่ยง นะมันทุกขังมันเป็นทุกข์มันอนัตตามันไม่มีตัวตน นะมันจะสุขแป๊บเดียวหมดไป สุขสมใจอยากมันจะเป็นสุขแป๊บเดียวหมดไปไม่มีจริงแต่มันจะสร้างทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลเลย นะสร้างทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลมันจะสร้างทุกข์ใจที่ไม่ได้สมใจอยากให้แรงขึ้นแรงขึ้นแล้วมันจะสร้างโรคสร้างเรื่องร้าย แล้วมันจะสร้างพฤติกรรมชั่วร้ายเพื่อให้ได้สมใจอยากอยากได้มากๆจะทำชั่วร้ายได้ทุกเรื่อง ทำชั่วร้ายได้ทุกเรื่องต่อตนเองคนอื่นสัตว์อื่น นะอันนี้สร้างความชั่วร้ายแล้วมันจะเป็นแรงเหนี่ยวนำให้ คนอื่นที่ อ่อนแอที่มีกิเลสนั้นเป็นตาม นะคนอื่นที่ยังไม่ได้มีพลังปัญญา ของพุทธะนั้นเป็นตามนะคนอื่นที่ยังมีคลื่นของกิเลสให้เหนี่ยวนำได้ก็จะเป็นตามกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีวันสิ้นสุดเลย นะในสันนิธานสูตรในธรรมิกสูตรจะเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามเป็นตามเป็นตามพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้นนะ อย่างนี้เป็นต้นมันก็เลยโอ้โหสร้างความเลวร้ายต่อตนเองและผู้อื่นแรงขึ้นไปเรื่อยๆตลอดกาลนานชีวิตก็จะบันทึกเป็นวิบากร้ายที่จะดึงสิ่งร้ายเข้ามาสู่ชีวิตของตัวเอง นะและผู้อื่นที่เหนี่ยวนำตามนั่นแหละแล้วก็ผลักดันสิ่งดีๆออกไปจากชีวิตของตัวเองและผู้อื่นที่ถูกเหนี่ยวนำตาม จึงเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งหมดทั้งมวล นี่แหละความโลภโกรธหลงในสุขเลวทุกข์เลวมันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีนี้แต่พอถ้าเรากำจัดมันได้นะถ้าเรากำจัดมันได้ ถ้าเรา ไม่อยากได้สุขเลวทุกเลวเราไม่อยากได้ทุกทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลเราก็เลิกอยากได้สุขเลว พระพุทธเจ้าตรัสว่าดับทุกข์ดับที่เหตุก็เลิกอยากได้สุขเลวทุกข์เลวทั้งมวลมันจะหายฉับพลันทันทีเลย พอมันหายไปก็สุดยอดเป็นวิบากดีเลยนะที่จะดูดสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไปจากชีวิต เพราะอะไรเพราะขนาดเราไปช่วยคนอื่นนะ